งบ 100 บาท ตลาดนัดตีนดอย ดอยสะเก็ดเราจะได้เมนูอะไรบ้าง จะแปลกและแหวกแนวแค่ไหน ไปดูกัน นี่ไงหมูป่า ถ้าซื้อไม่ถึงครึ่งโลได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้หมดเลย
ขีดหนึ่งนี่เท่าไหร่นะ
126 บาท
ขีดหนึ่ง26 บาท เขาเรียกอะไรเนื้อล้วนๆเลย มาหลังจากที่เราซื้อวัตถุดิบมาเสร็จตอนนี้เรามาเตรียมวัตถุดิบกัน เริ่มจากอย่างแรกก่อน เราจะหั่นมะเขือเปราะก่อน เกลือนะครับ เราจะใส่ไว้ที่น้ำ ใส่ไป ต่อไปเราก็จะมาซอยพริกแดงจินดานะครับ แล้วก็เก็บใส่จาน วัตถุดิบตัวต่อไปกระชายนะครับ หั่นให้เป็นเส้นๆนะฮะความใหญ่ความเล็กความหนาก็แล้วแต่คนชอบได้เลยนะครับ เอาใส่จานเหมือนเดิมฟับใบมะกรูดเราไม่ต้องซอยก็ได้ เดี๋ยวตอนที่ผัดเราจะฉีกแล้วก็ใส่ ส่วนผมชอบรสชาติที่มันจัดจ้าน ผมจะเติมพริกขี้หนูเข้าไปนิดนึง แล้วก็ตัวต่อไปพริกไทยสดตอนเราผัดเราใส่เข้าไปทั้งชิ้นได้เลย โอเค วัตถุดิบหลักของเราวันนี้คือหมูป่า นี่นะวันนี้เราใช้เนื้อล้วนนะครับผมเราจะหั่นให้ชิ้นไม่ต้องใหญ่มากนะครับผมมา เราจะเตรียมใส่จานนะนี่ใส่จานเก็บไว้ ปุ๊บกระทะวันนี้เราใช้เป็นกระทะของอินซ่านะครับขนาด 18 นิ้วนะฮะนี่คือพริกแกงของเราพริกแกงเราซื้อมาจากตลาดนะเราไม่ได้ตำเองดูจากปริมาณของหมูแล้วน่าจะใช้ไม่หมดนะสักครึ่งหนึ่งคิดว่าพอแล้วล่ะผัดจนกว่าพริกแกงเริ่มมีกลิ่นหอมเราค่อยตามด้วยหมูนะครับ ตอนนี้พริกแกงของเราได้ที่แล้วตามด้วยหมูป่า ใส่เข้าไป แล้วก็ผัดนะฮะ ผัดให้พริกแกงกับหมูของเราเข้ากันนะครับผม สีสันพอได้นะทุกคน สีสันได้นะกลิ่นก็ได้นะจังหวะนี้เราสามารถที่จะใส่มะเขือเปราะเข้าไปได้เลยนะครับผมก็แล้วแต่คนชอบถ้าเกิดว่าเราชอบมะเขือเปราะที่มันสุกนิ่มเราก็ใส่เข้าไปก่อนได้เลยชิ้นใหญ่นะวันนี้เราหั่นชิ้นใหญ่ใครชอบหมูนุ่มหรือว่าไม่นุ่มยังไงก็อยู่ที่จังหวะตรงนี้นะครับผมเราจะทิ้งไว้ถ้าเกิดว่าชอบแบบเหนียวๆหน่อยก็ผัดให้มะเขือสุกก็สามารถที่จะใส่เครื่องเคียงตัวอื่นเข้าไปมันก็เรียบร้อยละ ใส่พริกก่อนพริกแดงจินดาก่อนใส่เข้าไปปึ๊บ ตามด้วยกระชายใส่เข้าไป นี่แล้วก็พริกขี้หนู เพิ่มความเผ็ดจัดจ้านเข้าไปอีกจากนั้นใบมะกรูดเราต้องการให้มันหอมนะใบมะกรูดเราต้องฉีกนะ ตามด้วยพริกไทยสดพริกไทยสดนั้นเราจะโยนเข้าไปนะครับผมนี่ เลยนะเก็บมาก่อน ใส่น้ำมันหอยนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะครับสีสันได้นะ นี่ทำจานนี่ นี่หมู โอเคนะฮะได้เวลาสำคัญเราจะมาชิมกันดูว่ารสชาติเป็นยังไง กลิ่นหอม ไม่อยากจะชมตัวเอง ไม่อยากจะชมตัวเองรอบนี้ มะเขือเปราะกับหมูหน่อย มะเขือเปราะร้อน เมนูนี้ผมให้ผ่าน แล้วเจอกันใหม่ EP หน้ากับเมนูใหม่ตามไปดูกันว่าเราจะไปบุกตลาดไหนกัน